อรุณสวัสดิ์ค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมเช้านี้เขาฝากมาบอกกันว่าอะไร คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวม ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไป ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นนะคะ คุณสามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ใครจะร่วมบุญนะคะ ไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะ วันที่เจ็ดกรกฎานี้นะคะ ตามกำลังศรัทธาดูที่โพสต์หรือทักทางไลน์ก็ได้นะคะ มาร่วมบุญด้วยกันเนาะ เดี๋ยวนุ่นก็จะ มีการลงคลิปหรือถ่ายรูปให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็ใครจะฝากถวายดอกบัวพระแม่ลักษมีนะคะ วันที่หกนี้นะคะ ทักได้เลยนะคะ เดี๋ยววันที่หกนี้เอ่อตอนช่วงเช้านุ่นน่าจะมีนะคะ ไปไหว้ย่านาคนะคะ แล้วก็มีเอ่อไหว้ย่าแฟงนะคะ ก็จะ เอ่อเอาบุญมาฝากเพื่อนๆนะคะ ก็จะมีน่าจะมีถวายสังฆทานตอนเช้าด้วย อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ฉันรู้นะว่าช่วงเนี้ยเราเองอาจจะไม่ค่อยได้คุยกัน ไม่ค่อยได้สื่อสารกัน เธอก็มีมีเรื่องราวของเธอที่เธอจะต้องทำ ฉันก็มีเรื่องราวของฉัน แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมีปัญหา แต่ฉันยังคิดถึงเธอตลอดนะ ฉันรอคอยเธอได้ตลอดแหละ ฉันก็รู้ว่าต่างคนต่างยุ่ง เธอมีเรื่องราวที่เธอจะต้องทำ ฉันก็มีเรื่องราวที่ฉันจะต้องทำความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันมีเรื่องงานมาเกี่ยวข้อง มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่เราจะมีเวลาอยู่ด้วยกัน หรือจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันดำเนินไปได้ง่าย ฉันเองก็พยายามจัดการปัญหาต่างๆ แล้วก็พยายามชัดเจนกับเธอให้ได้มากที่สุด ให้เธอรู้ว่าฉันเองเนี่ยไม่ได้สนใจใครเลยนะ ไม่ต้องคิดมากเรื่องความสัมพันธ์ ไม่ต้องคิดมากว่าฉันจะมีใคร ให้เธอรู้ไว้ว่า ฉันไม่มีใครแน่นอน ถ้าเราจะต้องจบกันหรือเราจะมีปัญหากัน มันอาจจะเป็นเรื่องของความไม่เข้าใจ เรื่องของความไม่มีเวลา หรือ เรื่องของการที่เราปรับตัวเข้าหากันไม่ได้ แต่ไม่ใช่เรื่องบุคคลอื่น ฉันเชื่อมาเสมอว่าเราคือพรหมลิขิต พรหมลิขิตนำพาง ให้เรามาเจอกัน หรือมันคือโชคชะตา และฉันก็อยากจะอยู่กับเธอไปนานๆ อยากจะอยู่กับเธอแบบคู่ชีวิตถ้าเป็นไปได้ จริงๆอยากจะเป็นคน เธอเป็นคนที่ฉันเองเนี่ยอยากจะแต่งงานด้วยซ้ำนะ เพราะว่าเธอเป็นคนที่น่ารัก แล้วก็มีความสดใส ได้เวลาอยู่ใกล้เธอแล้วมันมีพลังงานบวกมากกว่าพลังงานลบอะ ฉันดีใจนะที่ได้เจอเธอ แล้วก็ดีใจด้วยว่าเธอเป็นคนที่ขยัน ขยันในการทำงาน ขยันในการสู้ชีวิต มันก็เลยเป็นแบบอย่างที่ดีแล้วต่างคนต่างขยันน่ะ แม้ว่าเราจะไม่ค่อยมีเวลาให้กัน แต่ แต่ว่าฉันก็แบบรู้สึกว่าเหมือนเจอคนที่ มีอะไรคล้ายๆกัน โดยเฉพาะความมีอีโก้ ความไม่ยอมคน ความเป็นตัวของตัวเองสูง มีความรับผิดชอบเยอะเหมือนกันเลย มันก็เลยทำให้สถานการณ์ของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะนิ่ง นิ่งเพราะว่าไม่แทบจะไม่มีเวลาได้คุยกันเลยล่ะ แล้วก็เราอาจจะสื่อสารกันได้ไม่ไม่เยอะ แล้วก็อาจจะพูดอะไรกันได้ไม่มาก บางทีความสัมพันธ์ของเรามันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้สามารถจะบอกใครได้เยอะแยะ อาจจะรู้กันแค่เรา แล้วบางทีฉันเองก็ไม่รู้ด้วยว่าเธอคิดอะไรอยู่ ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันห่างกัน พอความสัมพันธ์ของเรามันห่างกันแน่นอนแหละ ว่าอะไรอะไรมันก็อาจจะแบบไม่เข้าใจกันบ้าง แต่ฉันอยากบอกเธอนะว่าเธอยังเป็นคนสำคัญของฉันเสมอ ไม่ว่าจะนานแค่ไหน เธอก็ยังเป็นคนที่อยู่ในใจฉันตลอด แล้วมันก็จะอยู่แบบนี้ตลอดไปหรือเสมอไป ถ้าถ้าแบบฉันอยากให้เธอสบายใจนะว่า มันไม่มีเรื่องราวของบุคคลที่สามแน่นอน นี่คือสิ่งที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มีเอ่อราศีเมษนะคะ มีราศีมีน มีราศีพิจิกนะคะ แล้วก็มีเอ่อ ธาตุนะคะ ส่วนมากจะเป็นธาตุลมเนาะ แล้วก็มีธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ประมาณนี้ค่ะ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมคุณสามารถทักช่องคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย